ผัดพริกแกงหมูใส่หน่อไม้สด น่าทานไหมคะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ผัดพริกแกงหมูหน่อไม้สดของเรานะคะ วัตถุดิบก็จะมีหมูนะคะ หมูแม่ใช้หมูสันคอนะคะ แล้วก็หมักด้วยน้ำมันหอย หน่อไม้สดของเรานะคะ ต้มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พริกแกงนะคะ แม่ก็จะใส่กระเทียมสับไปนิดหน่อยเพิ่มความหอม ซอสปรุงของเรานะคะ แม่ผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดแล้วก็พริกแดงจินดาหั่นตามที่เราต้องการนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ใส่พริก เราจะผัดพริกแกงให้เขาหอมเลยนะคะ แล้วค่อยใส่หมู ในพริกแกงมันก็จะเพิ่มกระเทียมลงไปอีก เพิ่มความหอม หรือใครไม่ชอบกระเทียมนะคะ ก็ไม่ต้องเพิ่มก็ได้ตามที่เราต้องการเลย เพราะว่าในพริกแกงก็จะมีกระเทียมอยู่แล้ว เราผัดพริกแกงให้หอมค่ะ ไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ ถ้าไฟแรงมากพริกแกงของเราก็จะไหม้ พริกแกงของเราหอมใส่หมูเลยค่ะ แม่จะผัดพริกแกงกับหมูให้เขาหอมนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ปรุงรส แล้วก็ใส่หน่อไม้เลยค่ะ หน่อไม้เป็นหน่อไม้สดนะคะ เราต้มเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมน้ำซุปนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ก้นกระทะแห้งจนเกินไป ปรุงรสเลยค่ะ ใส่ซอสที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ที่เราปรุงไว้แล้วนะคะ ใส่พริกแดง เดี๋ยวแม่เติมน้ำซุปไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้หมูของเราก็สุกแล้ว เครื่องพริกแกงก็ซึมเข้ากับหมูแล้วก็หน่อไม้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วเราก็ชิมรสเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เราไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราใส่ใบมะกรูดค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ ผัดพริกแกงหมู ใส่หน่อไม้สดค่ะ น่าทานไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามว่าครั้งต่อไปคุณแม่พาแชร์จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไรนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เมนูอร่อยๆนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ เราตักเสิร์ฟเลยนะคะ สามารถทานกับข้าวสวยร้อนๆได้อร่อยมากเลยนะคะ อาจจะเพิ่มไข่เจียว เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามและรับชม ครั้งต่อไปคุณแม่จะพาทำอะไร จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เมนูอร่อยๆ นะคะ เทปนี้สวัสดีค่ะ